สวัสดีครับ จะถามเรื่องการแบ่งสินสมรสครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
ผมและอดีตภรรยาได้ฟ้องหย่ากัน แต่สุดท้ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความในเรื่องการแบ่งสินสมรสกันได้ โดยตกลงแบ่งบ้านและคอนโดคนละหลังกัน อย่างนี้ต้องเสียภาษีไหมครับ
ราคาบ้านและที่ดินกับราคาคอนโด เท่าๆกันไหมครับ
ราคาบ้านพร้อมที่ดินประมาณ 5 ล้าน แต่ราคาคอนโดประมาณ 3 ล้าน แต่เมื่อรวมทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้เกือบเท่าๆกันครับ
และใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในบ้านและที่ดิน และคอนโดครับ
บ้านและที่ดินเป็นชื่อของผม ส่วนคอนโดเป็นชื่อของภรรยา ผมได้บ้านและที่ดินที่เป็นชื่อของผม ส่วนภรรยาก็ได้คอนโดไป
การแบ่งสินสมรสที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ถ้ามีราคาแต่ละฝ่ายเท่าๆกัน ไม่ถือเป็นการขายครับ ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ โดยคิดเฉพาะราคาอสังหาริมทรัพย์ ไม่รวมทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่น แล้วตามข้อเท็จจริงของคุณ ถึงแม้ราคาบ้านพร้อมที่ดิน และราคาคอนโด มีราคาแต่ละฝ่ายได้รับไม่เท่ากัน แต่อสังหาริมทรัพย์ทั้งสองอย่างเป็นของแต่ละคนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำนิติกรรมโอนกันที่สำนักงานที่ดิน เพื่อเปลี่ยนแปลงชื่อผู้รับโอน ดังนั้นจึงไม่มีภาษีที่ต้องเสียจากการแบ่งสินสมรสนี่ครับ
ขอบคุณครับ